ใครจะเป็นอะไรมาเกิดไม่สำคัญหรอกสำคัญที่ว่าชาตินี้เป็นอะไรแล้วทำอะไรกับชาตินี้ ปัจจุบันต่างหากที่สำคัญ งั้นนั่งสมาธิแล้วระลึกชาติเนี่ยไม่ตื่นเต้น หลวงพ่อก็ทำได้ตั้งแต่เด็ก แต่สิ่งที่ระลึกนะจริงหรือเปล่าไม่รู้ใครจะมาพิสูจน์ได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องแน่นอน ไม่มีอะไรที่คัดค้านได้เลย ใครคัดค้านธรรมจักรได้บ้าง อริยสัจสี่ มีความอยากเมื่อไหร่มีความทุกข์เมื่อนั้นจริงไม่จริง ใครค้านได้ ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วก็จะเกิดมรรคขึ้นใครค้านได้ มีเหตุกับผลทั้งสิ้นเลยนะคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรที่กำกวมนะไม่ต้องไปเถียงกับเขานะ เพราะเราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริง งั้นเรื่องกำกวมนะแขวนเอาไว้ไม่ต้องไปสนใจมัน สนใจเรื่องจริง มีความอยากเมื่อไหร่ก็มีความทุกข์เมื่อนั้นนี่เรื่องจริงนะคอยอ่านใจตัวเองไป รูปนามนี้เป็นตัวทุกข์พระพุทธเจ้าบอกกายนี้คือตัวทุกข์ใจนี้คือตัวทุกข์ใครก็เถียงไม่ได้ เถียงก็เถียงไม่ได้จริงอ่ะพอต่อสู้กันขึ้นมาก็แพ้ราบคาบ